สวัสดีจุงกาแม่องบอมโอนกุบกุบคะเนี่ยข้าวเหนียว ปลาแดกเหมือนเดิม Tanpria มาแว วยศผู้ไทย ชื่อหนึ่งของเขาอีกชื่อหนึ่งก็คือ ในอยู่ที่ Facebook ของเขานั้นจะเป็นชื่อว่า ยศผู้ไทย ทำไมถึงชื่อยศผู้ไทย ก็เขาเป็นคน เผ่าพันธุ์มาจาก ผู้ไทยนั่นเอง เลยตั้งชื่อว่ายศผู้ไทยในชื่อ Facebook และชื่อในช่อง YouTube ของเขาก็คือ Tanpria มา <laughs> ประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ไหนหลังกองทัพไทย เราจะวิ่งด้านหลังรอบ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ นี่คือ หลังกองทัพไทยนั่นเอง วิ่งรอบๆไปพี่น้อง ตรง หลังกองทัพไทยมันจะมีซอยเล็กๆนี่กองทัพไทย ด้านหลังด้านหลัง เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่หลังกองทัพไทยข้างๆนี่พี่น้อง มันจะมีซอยเล็กเนี่ยทะลุออกไปตรงนี้ นี่ออกตรงนี้ซอยเล็กๆเนี่ยมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าได้ เข้าตรงนั้น มุมนั้น โค้งอ่ะ มันจะไปทะลุไอ้แจ้งวัฒนะ13 หรือ 15ประมาณนี้ออกทางโน้นได้ เพราะว่าคุณสิรินั้นพาผม เข้าไปอยู่แต่ผมไม่เข้าไปอ๋อ พอตอนขาออก ผมออกมาทางนั้นอ๋อมันมีทางออกทะลุ ศูนย์ราชการนี่เอง เป็นซอยเล็กๆเอาไว้เฉพาะไอ้มอเตอร์ไซค์ จักรยานเข้าได้อย่างเดียว รถยนต์เข้าไม่ได้ ตอนนี้ทำหน้าที่เป็น Messenger วันนี้ ออเดอร์ที่2แต่เป็นออเดอร์ของ Lalamove ออเดอร์ Lalamove ออเดอร์แรก Lalamove ตอนนี้อยู่ที่ ปึ๊บหลัง ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร B ฝั่งนู้น โอ้แม่เจ้าพี่น้อง แท็กซี่ มาแอบตั้งวินอยู่ มาแอบตั้งเวรอยู่ที่นี่แล้วพี่น้อง นี่หลังศูนย์ราชการอาคารบีเนี่ย จอดกันยาวเลยพี่น้อง อ๋อเป็นวินแท็กซี่ไปซะแล้วพี่น้อง โอ้จอดข้างหลังอ่ะตรงศูนย์ราชการอาคารบี เนาะ แท็กซี่ก็จะขึ้นไปนู่นพี่น้องมันขึ้นไปรับผู้โดยสารอยู่ฝั่งโน้น หลังอาคารบีก็ประมาณนี้ครับผมจะมีสระน้ำอ๋อเขามาตั้งวินอยู่ตรงนี้ยาวเยอะเหมือนกันพี่น้อง อันนี้ก็เรียกวินแท็กซี่ส่วน มอเตอร์ไซค์ก็มีจอดอยู่ ด้านหลังอาคารก็มีเหมือนกัน รถเราไปส่งเอกสารครับ ทำหน้าที่เป็น messenger วันนี้ส่งเอกสาร ไปไหน ไป เบญจจินดา กำแพงเพชร6นั่นเอง เราก็วิ่งรอบๆมา อ้อมด้านหลัง ศูนย์ราชการ อ๋อเราจะไปเลี้ยวตรงเนี่ย17 ไร่เนี่ยพี่น้อง โอ้ เนี่ยศูนย์ราชการอยู่ระหว่างก่อสร้างครับ งบประมาณก็ประมาณ เป็นแสนล้านพี่น้อง โอ้ไม่รู้งบประมาณเท่าไหร่เลยผมว่านะ ใหญ่มากพี่น้อง อลังการมากเลยอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ ราชวิทยาลัยนั่นเอง เนี่ยศูนย์ราชการประมาณนี้ โอ้โห แต่ยังไงมันก็ ไม่ค่อยดีอ่ะ อ๋อเขาเรียกว่าถนนเฉลิมพระเกียรติครับแถวนี้พี่น้อง เรามันเจ้าถิ่นครับผมฝ่าไฟแดงไปเลย เรา ดูจังหวะเอา คนดีอย่างเรามัน รู้จักจังหวะอยู่แล้ว ทางไหนรถทางไหนไม่มาเราก็ไปได้ ตรงนี้เขาเรียกว่า ถนนเฉลิมพระเกียรติครับผมตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ อยู่แถวนี้จะมีที่พักของข้าราชการตำรวจนั่นเอง ผมก็ขี่รถไปพูดไปเรื่อย การทำคลิปมันต้องพูดพี่น้อง ไม่พูดไม่ได้มันต้องพูด พูดนิดพูดหน่อยก็ยังดี อย่างหน่อย ไม่ค่อยได้ว่าก็ยังดี อ๋อ รถหน่วยงาน ราชการเขาจะใช้ โตโยต้าโคโรล่าออติส ตอนนี้ก็เข้าถนนกำแพงเพชร6แล้ว เรากำลังมุ่งหน้าไปเบญจจินดา เอาเอกสารไปหย่อน ตอนนี้ก็ผ่านสน.ทุ่งสองห้องมาแล้ว ตอนนี้เวลา 10 โมงอยู่ อากาศมันก็ยังเย็นอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าอากาศเย็นอยู่ ใส่เสื้อตัวเดียวยังรู้สึกว่า หนาวเย็นอยู่ครับ ลมก็แรงแรงพี่น้อง สงสัยลมจะเข้าโทรศัพท์อย่างแรงเลย เพราะว่าลมมันแรง ฮึบฮึบโอ้โห ขึ้นเนินพี่น้อง ต้องระวังดีๆครับเวลาขี่บนถนนใน ถนนกำแพงเพชร6อ่ะ ภูเขามันเยอะพี่น้องแววแววแววออกมาเนี่ยภูเขา ภูเขามันเยอะ ต้องซ้ายขวาซ้ายขวาดีๆนะ โอ้โห ไม่งั้นกระเด็นกระดอนแน่นอนนั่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 น ว่ายังไม่ขาดคำเลย มันหนาวเย็นถึงขั้นต้องปิดหมวกกันน็อกอ่ะ โอ้ถึงแล้วเนี่ยเป็นการกินดาอยู่เลย ถึงแล้วครับพี่น้องบอมโอนกุ๊บกุ๊บถึงแล้วถึงแล้วถึงเบญจจินดาแล้ว อ๋อไปเลี้ยวขวาตรงโน้น <coughs> เบญจจินดาถึงแล้ว มีช้างสามเสียนด้วยครับหน้าตึกเบญจจินดา หยอดเกาะ
ฝันได้เลยครับ
ผมไดเวอร์เดลิเวอรี่ ด่วนพิเศษเหมือนไปรษณีย์จ๋าเลยพี่น้อง ถึงแล้ว แขนแท่น สวัสดีครับ เรา นี่ เอาเอกสารมาหย่อนครับผม เดี๋ยวไปหย่อนกันเลยครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม Tanpria ยศผู้ไทยมาแล้วอย่ากดไลค์กดหัวใจด้วยครับสวัสดีครับ
ลงก็จะไปทางไหนจะไปทางซ้ายจะไปทาง